คือถ้าอย่างผมเนี่ยก็ ผมเอาปลื้มเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะฮะ ในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในหุ้นหรือว่าในอะไรทุกอย่างแล้วก็เวลาจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็จะถามว่าเอ้ยปลื้มน้องว่าธุรกิจเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วคำตอบที่ได้มันจะเป็นคำตอบที่มันอยู่ในวิชาการทั้งหมดแล้วก็เป็นคำพูดที่รู้สึกว่าผมแก่กว่าน้องผมก็เชื่อน้องอะ
เลขให้คนเข้ามามันก็มีเยอะอย่างเลขเมตตามหานิยมก็จะเป็น24อะไรเงี้ย
อ๋อ
24ก็คือแบบว่าพูดจาอ่อนหวานถ้ามีคู่ก็จะแบบว่าพูดเพราะกับแฟนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเลขรวยอ่ะส่วนใหญ่จะมีเลขอะไรบ้าง
วันนี้คนดูชอบเลยอ่ะ
เลขรวย
เลขรวยจะเป็นพวก
หมวด
78 87อะไรพวกนี้จะเป็นกลุ่มเงินก้อนใหญ่อย่างของพี่โน่ก็
พอใช้ได้นะ
เป็นเลขที่แบบว่าเรียกทรัพย์ครับผม
เรียกทรัพย์
แล้วก็จะมีเลข2882อันนี้จะเป็นกลุ่มแบบว่าอยู่ในแบบเลขหงอะไรเงี้ยถ้าเป็น7887จะเป็นเลขมังกรแต่ว่าเราต้องดูนะว่า
มันต่อกับอะไร
ต่อกับอะไรบางคนบอกว่าอุ้ยมี7887เต็มเลยแต่แบบเลขต่อมันมารวมกันแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช่ครับใช่ครับต้องดูว่าต่อไปคือเลขอะไร
อ๋อมันมีรวมกันด้วย มันดูเป็นคู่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 หรือว่าดูคู่ด้วยและดูยาวด้วย
ใช่ครับ จริงๆดูคู่ครับดูคู่เป็นหลักแต่ว่ามันก็ต้องเป็นให้ร้อยกันได้ทั้งหมดไม่มีแบบคู่เสียใช่
ดูคู่นะจัด มันต้อง
เฮ้ยดูแล้วน่าเชื่อถือจะเปิดสำนักที่เชียงใหม่ไหม
เฮ้ยมีคนถามจริงๆนะเพราะว่าอย่างทุกวันเนี่ยจริงๆก็มีคนแบบว่าโทรมาขอให้มาดูให้หน่อยอะไรเงี้ยบางคนก็มีค่าครูให้นิดหน่อยมีอยู่
เอาละเว้
เฮ้ยดีนะดีนะ
ยเอาละเว
เฮ้ย มัน้ดู
ยหมอปลื้มหมอปลื้ม
หมอ <laughs> แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้ว นอกจากจะปรึกษาเรื่องเบอร์โทรได้แล้วนะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็ได้การเงินเขาดูแลให้ดีมาก
ใช่ครับ
เปิดสำนักเปิดบริษัทดูแลอะไรเลยดีกว่ามั้งแล้วคนวงการบันเทิงมาดูแลใช่ไหม
ทำไมเขาดูแลการเงินยังไง
ใช่ฮะ
ยังไงลี
ไม่คือถ้าอย่างผมเนี่ยก็ ผมเอาปลื้มเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะฮะ ในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในหุ้นหรือว่าในอะไรทุกอย่างแล้วก็เวลาจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็จะถามว่าเอ้ยปลื้มน้องว่าธุรกิจเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วคำตอบที่ได้มันจะเป็นคำตอบที่มันอยู่ในวิชาการทั้งหมดแล้วก็เป็นคำพูดที่รู้สึกว่าผมแก่กว่าน้องผมก็เชื่อน้องอะ
ปลื้มจบอะไรมา
อ๋อ <laughs> จริงๆจบรัฐศาสตร์ครับบริหารรัฐกิจแต่ว่าผมเรียน minor พวกการตลาดแล้วก็เรียนไฟแนนซ์ด้วยใช่ครับ
จนคุณยอมลงทุนกับเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอะไร
ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็ซื้อตามเขานะแล้วก็ตอนนี้เขาเปิดร้านอยู่ที่เชียงใหม่
ตอนนี้ก็ติดดอยอยู่เหมือนกัน ซื้อตาม
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงติดกันหมดแหละไม่ต้องเป็นห่วง
ได้
ติดดอยอยู่เหมือนกัน
ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ยังเชื่อน้องนะครับน้องบอกให้ถือไว้ก็ได้ปลื้มแต่ว่ามันนานแล้วนะ ข้างบนนี้มันหนาวมากเลยนะ
แต่ที่เชียงใหม่คุณก็หุ้นกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นร้านชื่อว่า
ร้าน Two Nights ครับนิมมานซอย7แต่ว่าผมก็เป็นหุ้นเหมือนกันแต่ว่าผมอาจจะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่มันมี
98% เขาอยากได้
ได้ก็เยอะไป
อยู่ซอย 7นะอยู่ซอย7นะ
ครับนิมมานซอย
ใช่
เดี๋ยววันหลัง
7ครับ
ใช่มีไอเฟยด้วยครับไอเฟยก็หุ้น
ไปวันหลังไป
อ๋อ
ใช่
ใช่ครับ
เฟยหุ้นด้วยเหรอ
ใช่ครับ
หุ้นครับ
โอ้โห
โอ้ยรวมตัวกัน
สาวตึมเลยเนี่ยร้านนี้โอ้โห
เราก็ไม่ค่อยได้เข้าร้านกันเท่าไหร่ <laughs> หุ้นเราก็
เราทำงาน
ออกมาอยู่นี่
ใช่
ออกมาทำงานอ่ะ
แล้ว